านที่สุดจนกว่าพ่อแม่จะเบื่อหนูเลยค่ะ ดีดีไหมจ๊ะ จริงๆอ่ะหนูอ่ะไม่เบื่อหรอกการร้องเพลงการขึ้นเวทีมาเจอกับพ่อแม่อะแต่พ่อพ่อแม่จะเบื่อหนูหรือเปล่า แล้วหนูจะพยายามซ้อมเพลงใหม่ๆ <laughs> นะคะ ผิดพลาดให้น้อยที่สุดไม่งั้นผิดพลาดเยอะเดี๋ยวโดนดุ อ่าเฮียหมูสวัสดีค่ะมาลัยเฮียหมูมาแล้ว วันนี้เหรอ วันนี้มีหลายเรื่องอยากเล่าค่ะแต่ว่าแบบไม่เล่าดีกว่า อะไรอ่ะ วันนี้ทำบุญ วันนี้ที่หนูไปแจกน้ำน้ำน้ำแล้วก็ขนมให้น้องๆมารู้สึกอุ่นใจมากแล้วก็ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าปวดคอมากเพราะว่าพ่อแม่ขาอยู่อย่างนี้เลย ขอบคุณค่ะ เออเพราะว่าน้องๆอ่ะไหว้กันแล้วแบบก้มโค้งลงไปแล้วหนูก็ต้องแบบ เออก้มโค้งเหมือนกัน โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยติด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่แม่แม่คะ หนูมีอะไรจะบอกด้วยแหละ กระซิบ หนูอ่ะแอบไปฟังเพลงพ่อมา พ่อสอนเพชรมา แต่ว่าหนูอ่ะร้องไม่แม่น แต่หนูว่าจะ